สวัสดีครับ กลับมาพบบทวิเคราะห์ทางเทคนิคประจำเช้าวันที่ 10 กันยายน 2557 สรุปข่าวแล้วก็แนวโน้มราคาทองคำประจำวัน นะครับ เรากลับไปดูภาพรวมทางเทคนิคในเช้าวันนี้กันนะครับ ภาพรวมทางเทคนิคในเช้าวันนี้นะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับ ราคาก็ได้มีการปรับตัวลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ ชนที่บริเวณแนวรับ นะครับ บริเวณแนวรับของวัน นะก็ มีแรงไล่ซื้อขึ้นมานะฮะ ในระหว่างวันนะฮะเราก็ยังมองเป็นเพียงลักษณะของการ เด้ง rebound ขึ้นมาเท่านั้นนะครับ โดยบริเวณแนวต้าน 1,265 เหรียญ ก็จะเป็นแนวต้านที่ น่าสนใจนะครับ หากราคายังไม่ผ่านนะฮะราคา ก็มีโอกาสที่จะโดนแรงเทขายลงมาอีกเช่นกันนะครับ แต่หากราคาผ่านบริเวณดังกล่าวได้นะฮะก็จะไปพบกับที่บริเวณแนวต้านประมาณ 1,273 เหรียญนะครับ ซึ่งบริเวณดังกล่าวก็ เป็นจุดนะฮะเป็นจุดที่ น่าจะ ทำการเปิด short position นะฮะเพื่อเล่นรอบสั้นๆก็ยังพอได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยในระหว่างวันนะฮะในช่วงนี้นะครับ ระหว่างวันเรามองเป็นเพียงลักษณะการเด้ง rebound ขึ้นมาเท่านั้น นะฮะ หากมีกำไรนะครับตัดสถานะตรงบริเวณแนวต้านไปก่อนนะครับแล้วค่อยรอการอ่อนตัว นะฮะก็อาจจะพิจารณาเข้าซื้อในรอบใหม่นะในครั้งใหม่นะครับ หากไม่ผ่านแนวต้านก็อาจจะพิจารณาเปิด short position ก็ยังพอเล่นได้นะครับ ใน ระยะนี้นะครับ เทรนนะครับ ระยะสั้นระยะกลาง แล้วก็ระยะยาวนั้น ยังคงเป็นเทรนขาลงนะครับ ดังนั้นเนี่ย แนวโน้มหรือน้ำหนักก็อาจจะไปในทิศทางที่เป็นลักษณะขาลงมากกว่านะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูแนวรับแนวต้านประจำวัน แนวรับแนวต้านประจำวัน แนวต้านแรก 1,265 เหรียญ แนวต้านที่ 2 1,270 เหรียญ แนวต้านที่ 3 1,277 เหรียญนะครับ ส่วนแนวรับ แรก 1,247 เหรียญ แนวรับที่ 2 1,243 เหรียญ แล้วก็แนวรับสุดท้าย 1,230 เหรียญ นะครับ วันนี้ก็ ระหว่างวันก็น่าจะเป็นลักษณะของการ rebound ดังนั้นจึงควรพิจารณาที่บริเวณแนวต้านเป็นสำคัญ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ